นี่พี่น้อง นี่เป็นไก่ ไก่ย่าง อันนี้เป็นหมูอบ ไก่ย่าง ไก่อบ ไปพี่น้องไป ดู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  หือ ลงมือเองเลยอ่ะจ๊ะ ตายแล้ว คงจะอร่อยน่าดูเลย แม่ค้าสวย อร่อย อร่อยใช่ไหม เออ เอาเข้าไป เอาเข้าไป ไปพี่น้องไป ไปดูอาหาร อาหาร อาหาร เนี่ยพี่น้อง บุฟเฟ่ อาหารหลากหลาย บุฟเฟ่นะจ๊ะ อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยว เป็นยำ เป็นผัดไทย เป็น เอ่อ ส้มตำ เนี่ย พวกตำตำยำยำอยู่แถวนี้นะคะ อันนี้หอยทอดค่ะ แล้วก็ผัดผักผัดอะไรก็อยู่แถวนี้นะคะ มาดูนี้เลย กุ้งสดสด อันนี้กุ้งปูหมึกหอยอยู่แถวนี้นะคะ เนี่ย กุ้งที่ก็แช่เย็นไว้แล้วก็มี เนี่ย ปู นี่ปูเป็นๆแต่ใส่งอบๆๆก็มีนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นหอย อันนี้เป็นกุ้ง นี่เขานึ่งไว้แล้วเนาะ อันนี้ปูนึ่งไว้แล้ว อันนี้ มีนี่ด้วย เห็นไหม เป็นอร่อย แล้วก็มีน้ำซุงน้ำจิ้ม โอ้
ถ่ายอะไรกินข้าวก็ถ่ายอยู่นั่นแหละ นะ
ใจเย็นปะ
กินข้าวก็ถ่ายนั่นแหละ
ฮีฮีฮีไปพอดี อายุ
ข้าว
ไปกินก่อนแป๊บนึง ไปดูไปดูไปดูพวกผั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 ก มีผลไม้เนี่ยพี่น้องผลไม้แล้วก็มีอะไรวะซาลาเปาด้วยนะผลไม้ซาลาเปานี่นี่ นี่พวกผักเห็นไหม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  นี่ไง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  เออผัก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 อันนี้ไข่ไข่ไข่ ไข่ต้มไข่ต้ม พวกอาหารมีกล่องก็มีนะ เดี๋ยวพี่น้องจ๋าไปเราก็ไปเรื่อยๆเนาะ น่าทานไหม น่ากินมากๆเลยจ้า บุฟเฟ่ต์นะคะ สี่เก้าเก้า สี่เก้าเก้าดูสิ พี่น้องเห็นไหม มีไอศครีมอุ้ย มีไอศครีมด้วยจ้านี่ไอศครีมนะคะโอ้ยวันนี้ไอศครีมน้อยนี่พวกที่อยู่ในตู้นี่ค่ะพวกย่างๆปิ้งๆเนาะ นี่อันนี้ก็น่ากินนี่หอยหอยเชลล์หอยเชลล์หอยเชลล์ นี่หมูสามชั้น ข้างล่าง ผลไม้ เดี๋ยวไปดูกุ้งสดๆกันจ้า กุ้งสดปูสด กุ้งสดปูสดได้นะนี่ไง กุ้งสดปูสด อยู่ในรางก็มีอันนี้ก็แช่เย็นไว้ตัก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 แล้วก็ใส่แช่เย็น นี่มาดูเห็นไหมกุ้งกำกาม หมดเลยแล้วพี่ กุ้งกำกามเนาะ อ่าพี่น้องวันนี้หัวค่ำอยู่ลูกค้าจะน้อยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอเคนะคะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะโชคดีร่ำรวยทุกทุกคนสวัสดีจ้า